สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลูกลุงป้านะอาปู่ย่าตายายลูกหลานเหลนโหลนะฮะก็อยู่ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Xshot นะฮะอ่าก็อยู่กับห้องแชทนะฮะอยากรู้ไหมว่าผมอยู่ในอยู่ส่วนไหนของห้องแชทนะฮะก็อยู่หัวบอลลูนนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่ามึงขึ้นไปได้ไง <laughs> ก็ นะครับก็บินเอานะฮะก็บินสูงๆนะฮะสูงเท่าที่จะสูงได้นะฮะของแมปนี้นะฮะก็นะครับก็ใครๆก็จะรู้ว่ามันสูงแบบไหนสูงเท่านั้นนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็เป็นชื่อคลิปของมันอยู่แล้วครับว่ามันเป็นชื่อคลิปปฏิบัติการเกรียนฮีโร่นะฮะอ่าแสดงว่าปฏิบัติการเกรียนฮีโร่นั้นก็จะเป็นแบบมัมมี่ฮีโร่เฉพาะมัมมี่ฮีโร่เท่านั้นนะฮะอ่าอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะฮะต่อจาก เอ่อคลิปที่แล้วอ่าคลิปที่แล้วก็ รู้สาเหตุแล้วว่าทำไมผมยิงคนได้เพราะมันเกิดการอาการบั๊กมั่วๆนะฮะแบบในส่วนตัวผมนะฮะก็ไม่รู้อ่ะมันทำยังไงเออ ผมไม่ได้ลุยคนเดียวนะฮะอย่าคิดว่าเล่นมัมมี่แล้วผมจะไม่ลุยคนเดียวนะคลิปนี้เพราะคลิปนี้มีคนใหม่ที่จะมาลุยเป็นเพื่อนผมแอบอยากรู้ไหมครับว่าเป็นใครเชิญครับ
สวัสดีครับผมชื่อเต้ครับ
อืม กูเกาหัวเลยแนะนำตัวอย่างกับแนะแนะนำตัวในห้องเรียน
กูคิดไม่ออก
โอเคนะฮะก็เป็นคุณเต้นะฮะคุณเต้กำลังโหลดนะฮะอ่าตอนนี้ก็ได้ทำการลืม ไอ ดี ไปแล้วนะฮะว่ามึงมึงจะโหลดไกลเหลือเกินนะฮะมึงก็ลืม ไอ ดี ทิ้งไปเลยนะฮะโอเคตอนนี้คุณเต้อยู่ไหนล่ะครับ
อยู่ล่างครับ
อยู่นั่นไหนอ่ะ
เนี่ยสะพานนะครับ
อะสะพานอ๋อตรงนู้นน่ะเหรอ
พระรามแปดนะครับ
สะพานพระรามแปด ทุย เอาสกูพูดไม่ออกเลยฮะเต้ทำไมไม่ขึ้นมาล่ะ
ผมบินไม่ได้ครับ
บินไม่ได้ยังไงเขาแจกปีกอยู่อะ
ผมมีแต่ไอพ่นนะครับ
ไอพ่นมันก็บินได้ไหมล่ะ
ไอพ่นลงน้ำครับ
อ๋อไอพ่นลมน้ำอ่ะกูไม่เถียงละคราวนี้นะฮะ กูขึ้นดีกว่ากูขึ้นมากูไม่เถียงละ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็จะพาไปตะลุยในด่านมอมมี่นะฮะแต่คำว่ามอมมี่นั้นผมจะไม่เป็นเอ่อฟาโรห์นะฮะไม่ว่าจะเป็นมอมมี่ธรรมดาแล้วก็การ์เด้นนะฮะผมจะเป็นมอมมี่พิเศษนะฮะไม่ใช่ตัวเหลืองแน่นอนนะฮะแล้วก็ไม่ใช่ล่องหนนะฮะเป็นมอมมี่ที่มีพลังอำนาจสูงและ ทำให้ทุกๆคนนั้นปั่นป่วนหัวไปหมดนะฮะก็ เป็นมอมมี่ตัว เอ่อเขาเขาเรียกว่าตัวที่ไม่มีขาแล้วนะฮะตอนนี้คือ จี เอ็ม เขาได้เอาออกไปแล้วนะครับเพราะมันเกรียนเกินนะฮะ <laughs> มันเกรียนเกินนะเกรียนเกินนะต้องเน้นๆนะฮะ โอเค อย่าเสียเวลากันเลยนะฮะก็ ไปรับชมกันได้เลยนะครับตามมาเลย โอเคนะฮะตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในด่าน เอ่อด่านเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไปประจำตำแหน่ง
มันไปหาคิวแล้ว
หากูกูกูก็ยิงดีรออะไร อะไรอะไร อะไรอะไร อะไรโอ้แม่งมันเปิดกรอบไว้เฮ้ย
อุ๊ย
อู้กูรอดวะกูรอดวะ เยโดกูรอดวะเฮ้ยเฮียแม่งวาร์ปเลยกู นี่กูรอดวะเห็นไหม Hello my friend มองกำแพงทำไมมึงโปรมองเหรอ
โอ้ แอบเหมือน เอ วี เอ อะ
นี่เพื่อนเพื่อนกูบักให้นะฮะ
เอ้ย
กูบักนะ <laughs> กูไปแล้ว <laughs> งง งง
เอื้อ
งงดิมึงไอ้เหี้ยกูพลาดมาได้ไง
มันมา
กูทำเป็นชินแล้วทำเป็นชินแล้วเฮียตั้งแต่คลิปแรก
ไม่มีบาเรีย
บึม มี
เออเออ
เออตายโอ้เย่คาได้โว้ย
เย่มันมาอีกแล้วโว้ย ไอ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 
ไปหามึงไอ้ดีเฮีย ขึ้นไปทำอะไรวะเนี่ยฮะ ไอ้ต่างคนต่างไล่เอ้าใครจะรอดเอ้า เฮียฟาโรห์มันก็ไล่กูแล้วเยอะ
ช่วยกูด้วยพี่คิว
มันไล่กูแล้วไอ้มอมมี่ฮีโร่เห็นแผนที่ไหมครับมันไล่มาแล้ว เฮีย เฮีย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 โอ้เมาเมาหลุดอืมอืมอืม อืม เมาเมากูหลุดเมากูหลุด
โอ้ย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 
อุ้ยค้างค้างไม่ได้ไม่ได้แม่งเมาหลุดเมาหลุดไอ้เหี้ยเย็ดโด เย็ดโดโปเตโต้โอริโอแปดพันไอ้เหี้ยกู มาแล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
อย่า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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้นะครับ วิ่งสี่คูณร้อยนะตอนนี้วิ่งสี่คูณร้อยนะต่างคนต่างวิ่งหนีมัมมี่นะไอ้นี่มันก็วิ่งกูหาตามกูอยู่เลยไอ้สัส
ช่วยกูด้วย เออไม่ต้องถามไม่สัตว์กูแค่นี้ไอ้นี่แค่นี้อยู่
ไอ้การ ไอ้สัส
โอ้ยพอมึงตายเหี้ยเก่งเย็น
เฮียเนี่ยเนี่ยไอ้ที่ผมอ้อมรู้ไหมเพราะอะไรดูแผนที่ดิครับ
เก่งเย็นเหรอ
มันดักอยู่ตรงกลางนั่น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 เห็นไหมเห็นไหมเฮียมันรู้เฮียมันรู้
โอ้โห วายวายโง
ไม่ได้เรียก
่
ยิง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 อ้ายยิง เอ้ยเอ้ยอ้า ยังไม่ออกเลย ยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออกเลย
โอ้ย
ครั้งนี้อาจคนน้อยนะฮะท่านผู้ชม
วายคิวฆ่าผมไม่ได้หรอก เนี่ย
เฮ้ย
คิวฆ่าเต้ไม่ได้หรอกบอกเลย
ปิงหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยคนนี้โหปิงเฮ้ยปิง ปิง โอ้ปิงปิงปิงเพื่อนปิงปิงมาปิงมา ปิงปิงปิง
โอ้โหปิงเจ็ดร้อย
ปิงปิงปิง ปิงมาปิงมา เฮียอัดเกมลำบากว่ะช่วงนี้ ปิงมาปิงมา ปิงปิงปิงเฮียเรียกแบบล้อเลียนมากอะ ปิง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  ปิงปิง ปิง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  เฮียกระสุนกูหมดเลย เฮียปิง อะไร เฮียไม่ปิง เอื้อเอื้อ ปิงก็ปิง เฮีย แสดงว่าปฏิปฏิกิริยาแม่งช้าว่ะ ปฏิกิริยาการเอ่อโดนอะไรเนี่ยแหละไม่ช้า
อ่า
ปฏิกิริยาตอบสนองของเส้นประสาทครับ ช้ามากนะฮะบอกตรงดูดูดูครับ
อื้อคือชาพองไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่ตกใจเลย คิว
เฮ้ยมันหายปิงแล้วเหรอวะสองร้อยอยู่เลย
คิว
ไปกูไม่ช่วยมึงละกูไปแล้วไอ้กูไปละ
เออ
กูไปแล้ว เราจะมาติดตามชีวิตคุณคุณเต้กันนะฮะอีเฮียเต้นะหนึ่งนะ
เออเออควยควยควย
เติมคำว่าอีก็ได้นะฮะก็ไม่แล้วแต่คุณอุปถัมภ์ที่จะเรียกนะฮะ
เออโดปุ๊บอ้าว นั่นแหละความชิบหายมาแล้ว
กระสุนอยู่ตรงหน้าแกจริงที่ไปเก็บเก็บ
บอดแบนลบเด็ดดีเซล
ได้กระสุนแล้ว โอ้โหถือปืนแบบที่
โอ้โห
ตาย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 กูขอให้มึงตาย ตายตายตาย
ตี
ติดตาย ตายยิงยิงดิยิงยิงจังหวะนี้ละยิง
แหวไป
ทำไมไม่ยิงวะ ยิง
โอ้โห
เบาไอสัตว์เอ้ย บาย โดนแม่น้ำอ่ะตบไม่โดน ตบไม่โดน เฮ้ยไม่ตบไม่โดน เฮ้ยไม่ตบไม่โดน ไอ้สัสแม่งตบไม่โดนเกียร์ไปไอ้สัส
เอ้ยเมื่อเมื่อไหร่มันจะตายวะเต้
ไม่รู้จะมาคุยกับกู กูเก่งจนห้ามแชร์มาเลย เอออ้าว
ยิงไม่ออก
โอ้
ยิงไม่ออก โอ้โหเปิดเกราะเปิดเกราะไม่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 เปิดเกราะเปิดเกราะอู้ไม่ได้เดียกเฮ้ยอย่ายิงดิ
ไปช่วยแล้วช่วยแล้ว
ยิงทำไมวะเนี่ย ส่องเพื่อนแป๊บกูไม่ยิงช่วยกูส่องก่อน ติดตามชีวิตนะฮะคุณเต้นะฮะตอนนี้ก็กำลังโดนเหยื่ออินทรีกำลังไล่นะฮะตอนนี้
ช่วยกูด้วย
เป็นวัฒนวัฒนธรรมของเหยื่ออินทรีที่จะต้องหาเหยื่อที่ <laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยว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  มันเดี๋ยว
เหยี่ยวอินทรีเลือกไก่ที่มีคุณภาพ และไม่มีการติดเชื้อใดๆทั้งสิ้นนะฮะ อย่าไก่ตัวนี้นั่นเองนะ <laughs> มันไม่ใช่วรรณคดี
ปาล์มอ้าว
เอ้ยมันไม่มันไม่ใช่วรรณคดีมันสารคดี ตี มันมาแล้วมันมา มันมาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้เปิดเกราะเปิดเกราะ no ไอ้วาวมือไปนู่นเลยไอ้แม่งมือไปนู่นเลย เออเออทำอย่างงี้มาทำอย่างงี้เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอมอมมี่มาเดี๋ยวมันค่อยยิง มาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยหนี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 อุ้ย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 นะโอ้โหแม่งมันติดทางเลยเฮ้ยไม่เจ้าอ่าไม่ได้เด็กไปแล้ว
อุ้ยจะมันจะมันจะ วิ่งแล้ว
<laughs> ไปแล้วอู้มอมมี่ดักทางดักด้านหน้าดักด้านหน้าวอร์มแป๊บนึง วอร์มวอร์ม เนี่ยกูว่ามันมาแล้วเว้ยเพื่อนช่วยยิงหน่อยเพื่อน มันไล่กูแล้ว
ไหนอยู่ไหน
มันเล่นงานแล้วตัวหนึ่ง
โอ้โหแต่มึงกับตัวเล็กกูมาเป็นองค์
<laughs> มาเป็นองค์
อู้เจ๊
กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง
ฮิว
วิ่งสี่คูณร้อยแล้วนะตอนนี้
My God I know
อะไรมันไล่ตอมกูอยู่เนี่ยไอตัวเนี้ยไล่ไม่ตื้อเลยไล่ตื้อไม่เลิกเลยเฮียอุ้ยเจาะเออเออเอาดิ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 
มีธิดามาป้าว่ะ
โอ้ my god ดีมันพิมพ์อะไรของมึงเฮ้ยเพื่อน แลกเตือน
จุ๊บมัน
เออตาย โอ้ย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 โอ้โหโอ้โห อะไรครับอะไรมาดิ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  มาดิมาดิมาดิเอ๊ะฮีโร่เหรอไอ้สัส มาดิ มาดิเออมาดิมาดิ กลัวอะไรวะกูเอาตัวไก่ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยคิดกันชีกับมึงโอ้เปิดกรอบแล้วได้เปิดกรอบแล้วได้เออเออมาโดนต่อแล้วมึงเจ็บแล้วดิไอ้สัสเจ็บแล้วดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเองแข็งแรงไอ้เหี้ย
เออ เออ เออตายอ่า ตายแล้วมึงคนเดียว
อ่า
โอ้ย จบเกม
อืม ก็ตบไอ้ วิ
เพื่อน
อย่าเกลียนอย่าทำอย่างนี้ไอ้คิว
เพื่อน เพื่อน อ่านะตอนนี้ก็ เราก็จะอู้หูอู้หูอู้หูหันมาทีกูเจอเลยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน
โอ้ what I
เออ เออ
คิดว่าเกลียนเลยตอนนี้ตายตาย
เออตาย เฮ้ยฮีโร่เดี๋ยวกูช่วยฮีโร่เดี๋ยวกูช่วย เดี๋ยวกูมาช่วยฮีโร่ โอ้ยเหี้ยเมาส์ค้าง ฮีโร่เดี๋ยวกูช่วยตุ้ม
ปับเอา
ตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม
แบแบแบ แบแบแบ
กระสุนหมดเหรอไอ้เหี้ยเวแล้วไงกระสุนอยู่ตรงนู้นโอ้โหโอ้กระเด็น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 โอ้โหโดดมาสับหัวกูเลยเฮ้ยเกือบตายแล้วกู โอ้ มาแบบน่ากลัวนะ มอมมี่เดี๋ยวนี้มันมาแบบตกใจมากเลยนะตอนนี้ อู้ตกใจหมดเลย โอเคแล้วเราจะมาเป็นเป็นระฆังที่มาขารัวตีในลานายจ้านะครับ
เออ no
ใครเคยเห็นระฆังไหมครับนายจ้าโอ้โหยิงกูใหญ่เลยมึงไม่เคยเห็นหรอฮะ
ได้จ้ะ
ไอ้เหี้ยแม่งวาร์ปเลยกู
ได้จ้ะ
อ่าอ่าโอ้โหมันยิงกูใหญ่เลยอ้าวอ้าวไม่เคยเห็นหรอครับระฆังอ่ะ
เออ
ไม่เคยเลยครับไม่เคยเห็นหรอครับระฆังอ่ะ
อืม
เดือโดนไปหนึ่งนะฮะเราก็จะโดนลงมาตูบตาย ตูบเอ้าเฮียไม่ตาย
เอาผู้หญิงนั่นลงมา
เฮ้ยเฮียเป็นฮีโร่ก่อน
เธอมาจูบูกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดติดติด
อะไรอะไร
เพิ่มเลือดก่อนนะฮะตอนนี้จังหวะนี้ต้องเพิ่มเลือดก่อนนะฮะ
ไอ้เหี้ยพอมึง
การสู้กับฮีโร่นั้นต้องพึ่งด้วยเลือดนะครับ ฮีโร่สองตัวไหวไหม เฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราตายยังเอาเฮียตายละ
เหี้ยตายละ สี่ด้องแล้ว
โอเคโอ้โห Guardian เก่งมาก Guardian ตัวนี้ จะไปอุดหนุน Guardian นะฮะ ตอนนี้ฮีโร่มันตามมาอยู่นะฮะตอนนี้
ไม่ใช่มัมมี่วิ่งมาอย่างวะ
โมงเข้ามาให้อุ้ยไม่โดนนะตอนนี้ฮีโร่แม่งมึนนะตอนนี้ฮีโร่มึนแล้วโอกาสนี้แหละลุมมันดิ เออ หัวแตก โอเคนะครับก็สนุกกันไหมครับกับคลิปปฏิบัติการเกมฮีโร่ภาคสองนะฮะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับอ่าถ้าอยากให้เพื่อนดูแล้วก็โดยการกดแชร์นะฮะอ่าใครที่อยากติดตามก็อย่าลืมไปติดตามที่แฟนเพจได้นะครับอ่าติดตามแบบติดตามแบบชีวิตผมเลยแล้วกันนะฮะอ่าบ๊ายบายจ้าเจอกันภาคภาคที่สามนะครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย หากพวกคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพิ่มเติมสำหรับคนที่ยังไม่รู้ผมมีแฟนเพจมานานแล้วนะอย่าลืมไปกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ